เนี่ยคนละน้ำคนละรสชาติ
พอเลยครับ F4 800 วัตต์โวพัทนะครับ 24,000
อ่า
มาส่งที่ สารคามนะครับวันนี้ บ้านอะไรนะพ่อ
บ้าน ดอนฝาง
บ้านดอนฝาง
ตำบลหัวเรือ
ตำบลหัวเรือนะครับ
อำเภอวาปีปทุมมหาสารคาม
วาปีปทุมมหาสารคามนะครับ F4 800 วัตต์ นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัว 2023 มีจุดอัปเดตเยอะครับ เนี่ยช้างทางออกอ้อยตัวนี้ก็ชิดกับลูกกิ้งนะฮะ
ดู ดูดีส้มอยู่
อ้อยไม่ม้วนกลับนะครับ ขันแห้งสนิทนะครับ ในครั้งเดียวเป็นผงเลยนะครับ เนี่ยจุดไฟติดเลยนะพ่อ
อืม
เนี่ยแห้งไหม <laughs> แห้ง
แต่ว่า ปัญหามันติดมันจะต้องติดตลอดไหม
ไม่เป็นปัญหาครับยังใหม่อยู่
นะ
<laughs> ยังใหม่อยู่
อืม
มันจิก ลูกกิ้งยังจิกอยู่
หนัก <laughs> โอ้โห
ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 0863152145 นะครับ
เยอะเลยเนี่ย เยอะเลยเนี่ย อืม แตก
เหยือกนี้มันประมาณ2 ลิตร เนี่ยมันจะมีระดับบอกอยู่นี่ฮะ2 ลิตรตรงนี้
เต็มเลย
อันนี้มันลิตรกว่าแล้วมันลิตรนี่เนี่ยจะลิตรครึ่งแล้วเดี๋ยว stop ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวล้น
อืม
ก็คราวนี้ที่กรอง มีแก้วเล็กๆแก้วครับแม่แก้วที่ว่าไอ้ตัวนี้ โอเค
อ๋อเราต้องมาเอากองอีกทีนึง
นี่มากรองด้านนอกครับเวลาเราจะกินหรือเราจะ ต่อสายยางก็ได้ครับเสียบลงถัง
ฮะ
ของเราเลยก็ได้เราก็เอาน้ำแข็งใส่ไปในถัง
อ๋อ กองไว้เลย
ครับ
อ่า
ต่อสายยางจากท่อเนี่ย
ใช่ก็ได้แล้วแต่เรามากรองด้านนอกก็ได้มันจะเป็นตะกรองด้านไหน
ที่เราเห็นนั่นแหละเขาต่อสายยาง
หรือถ้าว่า
เดี๋ยวมันจะกรองให้ดู
เอากองใส่นี้เดียวเลยเลยป่ะนี่
ก็ได้แต่ว่ามันจะเกะกะครับ มากรองข้างนอกสะดวกกว่าอันนี้เราก็แค่ลอง
อืม อืม
เอาน้องเอาไอ้นี้ลองให้พี่หน่อยไอ้ แก้วพลาสติกเพราะนั้นยังมีน้ำหยดอยู่
อ๋อแคบไม่อีกแก้ว
เพราะเครื่องเราตั้งเอียงหน่อยมันไม่ได้เอียงมาด้านน้ำเอียงไปหลัง
อืมมันยัง
น้ำมันจะไปกองอยู่ฝั่งนู้น
ตก
ยังตกอยู่ ปึ๊บโอเค
ว่างไว้ว่างไปเลย
นั่นเห็นไหม
เออนั่นอ๋อ
เครื่องมันเอียงไปฝั่งนู้น <laughs> ไม่ได้เอียงฝั่งน้ำแล้วพอยกขึ้นอีก
อืมมันยังมีตกขังอยู่
พี่เขายังมองเห็นอยู่
ยกขึ้นอีกยกอีก แม่ยก
มันจะไม่ขึ้นให้มันอย่างนี้ก่อน
เอาด้านไหนก็ได้นะครับ
อืม
เอาเหรอ
อันนี้มันได้หมดได้หมดลองด้านไหนได้หมดครับ
น่าจะเป็นอย่างนี้
นี่ ครับนี่มัน200ไมครอน ก็ละเอียดพอสมควร ลองชิม อันนี้อ้อยอ๋อผสมกันเนาะลองชิมดูครับ
เฮ้ยยังไม่ใช่เหรอพ่อแยกออก
ยังยังยัง ฮะ
อ้าว
ของพ่อ
มันปนกันไปแล้ว
ปนกันละ
ไม่เป็นไรแล้วครับชิมได้เหมือนกัน
กดแล้ว อืม
<laughs> ได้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 อยู่ได้อยู่
รสชาติ ของเขา
มันมีอย่าง นั่นประเด็นเลย
นี่
ใช่ครับมันเป็นกาก
บ่มีไม่มีอะไรเลยนะ
เป็นกากครับนี่ฮะ
มีนิดๆหน่อยๆ
เนี่ย ก็ไม่หน่อยนะครับถ้าเรากองเยอะๆก็เยอะอยู่ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ F4 800 วัตต์โปรพัทนะครับ
โอ้ยหวานครับหวานเอ่ะ
หวาน
มาเบิ่งชิมเบิ่ง
หวาน
นี่ก็ทำห้องกินนุ่มเพิ่นนั่นนะ
โอเค ครับ
เออมันมีแน่นี่นี่นี่
ใช่ครับเนี่ย
ก็มีมีแหละ
อันเนี้ยกาก มัน 200ไมครอนครับยังไงมันต้องมีกากอยู่แล้ว
มีกาก อืม
ครับผม
กองดีๆอยู่
มันสิได้กินน้ำอ้อยกินมื้อนี้น้ำถัง บอกว่าเอาถังน้ำมาก็บอก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ